วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำหอมที่เราใช้แล้วปลื้มมากเลยนะคะ ก็คือนี่เลยน้ำหอมโตเกียวดอลส์ค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ขวด สี่ กลิ่นแตกต่างกันไปค่ะ มาพร้อมแพ็กเกจจิ้งที่ดูหรูหราไฮโซสวยงามมากๆเลยค่ะ กลิ่นคุณหนูดูแพง กลิ่นไฮโซมีคลาส หัวแวววับ กลิ่นซุกซนน่าค้นหา กลิ่น fruity สดชื่น
สวัสดีครับวันนี้แนะนำน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับผมอันนี้เป็น แบรนด์โตเกียวดอลนะฮะเป็นน้ำหอมกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำเลยนะครับผม กลิ่นหอมติดทนนานนะครับผมราคาจำหน่ายข้างกล่องนะครับผมที่ขายอยู่ตามห้างชั้นนำนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้ทั้งหมด สี่ ขวด สี่ กลิ่นนะฮะแพ็กเกจจิ้งสวยดูดีมากเลยทีเดียวขนาด หนึ่ง ขวดนะฮะบรรจุ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผมพิเศษสุดๆนะฮะเฉพาะ คนที่รับชมวิดีโอนี้นะฮะรับไปเลยครับเหลือเพียงเซตละ สามร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผม
I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, pearls.